เราจะไม่เชื่อ หรือพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ อย่างนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนแหละ ที่จะต้องพิจารณาตัวเอง จะให้คนอื่นพิจารณาตัวเองนะ ไม่ได้ดอก ไม่ได้ อันนี้แหละถ้าเราพิจารณาเห็นได้แล้ว เราเว้นเด็ดขาดได้ ชื่อว่าปฏิปัตติบูชา การปฏิบัติบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นการบูชาอย่างยิ่ง เป็นไปเพื่อพ้นจากบาปจากกิเลส บาป อธรรม กรรมอันชั่วทั้งหลาย ก็ชื่อว่าพ้นทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้นนั่นเองแหละ คำว่าพ้นจากบาปมันเป็นอย่างนั้น
ก็เมื่อพ้นจากนรกแล้วจะไปไหนบาดนี้ เมื่อไม่ไปตกนรกแล้ว เมื่อไม่ไปตกนรกแล้วนี่ ตายไปมันก็ไปสวรรค์เท่านั้นแหละ ทางไปแห่งจิตใจนะคิดดูให้ดี ไม่มีทางอื่น แต่ผู้ได้บำเพ็ญฌานสมาบัติให้บังเกิดขึ้นนั้นมีน้อยหรอก ไปสู่พรหมโลก อันผู้ทำความดี ละความชั่วชำระใจของตนให้สะอาดดังกล่าวมานี้แล้ว ไปสวรรค์แหละ6ชั้นนั่นแหละ ชั้นใดชั้นหนึ่ง ไม่ไปไหนนะ ไอคนที่ไปสวรรค์ไม่ได้เพราะอะไรล่ะ เพราะมันชำระบาปยังไม่หมด มันยังมีบาปพัวพันอยู่ เช่นอย่างว่า พ้นจากนรกมาแล้ว บุญกุศลมีอยู่ แต่ว่าไม่มากพอจะไปสวรรค์ได้ ก็มาเกิดเป็นคนอย่างนี้น่ะ
ไอ้บางทีไอ้เรามาเกิดกันอยู่นี่นะอาจจะพ้นจากนรกแล้วมาเกิดเป็นคนก็ได้นะ หรือว่าพ้นจากสัตว์เดรัจฉานแล้วมาเกิดเป็นคนก็ได้ บางทีก็จุติจากสวรรค์นู่นมาเกิดเป็นคนก็ได้ แต่เราระลึกชาติหนหลังไม่ได้ มันจึงรู้ไม่ได้ แต่รู้ไม่ได้ เราก็พออนุมานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ถ้าผู้ใดจุติจากเทวดาลงมาเกิดเป็นคนอย่างนี้ คนผู้นั้นย่อมเป็นคนดีแน่เลย เป็นคนใจบุญ กลัวบาป มีเมตตาจิต ไม่คิดอิจฉาเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่น คนผู้เช่นนั้นแหละ เราก็พอเดาได้เลยว่า ต้องมาจากเทวดาแน่นอน เพราะว่าผู้ที่จะเป็นเทวดานะมันก็ต้องละบาปไปแต่เป็นมนุษย์เสียก่อนอย่างนี้นะ เมื่อละบาปแต่เป็นมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเทวดา พอหมดบุญจากเทวดามาเกิดเป็นมนุษย์อีก นิสัยเก่าก็ติดตามมา นิสัยเป็นคนใจบุญ มีเมตตาอารี ก็นั่นแหละ มันก็ติดตามมาอย่างนี้แหละ เช่นนั้น บางคนมาเกิดในโลกนี้ ใจดำอำมหิต ไม่มีเมตตาอารี โกรธง่าย ชอบข่มเหงผู้อื่น ชอบดูถูกดูหมิ่นผู้อื่นอย่างนี้ ก็แสดงว่าต้องพ้นจากนรกมา หรือพ้นจากเปรตมา พ้นจากสัตว์เดรัจฉานมาแล้วมาเกิดเป็นคน เราก็พออนุมานได้พอเดาได้ ดูกิริยาท่าทางของบุคคลแต่ละคนนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น